สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสาน คลิปนี้มาพยากรณ์อากาศประจำวันของภาคอีสานเนาะจ้า พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า สี่ถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปเช็คกันเลยสำหรับมื้อนี้วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือมีความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดใดพื้นที่ใดหนาวก็มาคอมเมนต์มาเว้าให้ฟังในเด้อจ้า ส่วนในช่วงวันที่ห้าถึงเจ็ดเมษายน หกห้า อุณหภูมิจะสูงขึ้นประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในช่วงวันที่ แปดถึงเก้า เมษายน หกห้า จะมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้น อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสจ้า ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงนี้ฝนก็สิห่างในจักหน่อยเนาะจ้า จะเป็นอากาศเย็นจักหน่อยก็สิร้อน จั่งใดก็ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง พี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ้า จั่งใดก็ฝากช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ โดยการกดติดตามให้แหน่เด้อ ไปละจ้า บ๊ายบาย